วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว เส้นทางชีวิตพลตรีสนั่นขจรประศาสน์ เจ้าของฉายาพญาชาละวันแห่งเมืองพิจิตร พลตรีสนั่นขจรประศาสน์ ถือว่าเป็นนักการเมืองที่ผ่านชีวิตมาแบบครบทุกรสชาติ ตั้งแต่จุดสูงสุดมากด้วยบารมี จนไปถึงจุดต่ำสุด แต่อย่างไรก็ตามในยุทธจักรการเมืองไทย ก็ไม่อาจลืมบุรุษผู้สร้างตำนานงูเห่า จนทำให้นายชวนหลีกภัย ก้าวขึ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้สำเร็จ ประวัติความเป็นมาของพลตรีสนั่นขจรประศาสน์ เกิดวันที่ เจ็ด กันยายน ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นคนใหญ่แห่งเมืองพิจิตร จึงได้รับฉายาว่าพญาชาละวัน พลตรีสนั่น มีธุรกิจส่วนตัว คือฟาร์มนกกระจอกเทศขจรฟาร์ม ซึ่งเป็นฟาร์มนกกระจอกเทศที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นอกจากนี้ ยังทำไร่องุ่นดงเจริญ และผลิตไวน์ ซึ่งสอดคล้องกับรสนิยมส่วนตัว ที่ทราบกันทั่วไปว่า เขาชื่นชอบดื่มไวน์มากเป็นพิเศษ ด้านการศึกษา พลตรีสนั่น สำเร็จการศึกษา จากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และโรงเรียนเสนาธิการทหารบก จบปริญญาตรี สาขาศิลปศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ปริญญาโทสาขาเดียวกันที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง และปริญญาเอกศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ที่สถาบันราชภัฏจันทร์เกษม เขาเคยรับราชการเป็นทหารบกเหล่าทหารม้ามาก่อน มียศทหารสุดท้ายคือพันโท ก่อนจะลาออกจากราชการ จากข้อหาร่วมก่อการกบฏ ในเหตุการณ์กบฏ ยี่สิบหก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยมีความพยายามโค่นล้มรัฐบาล ชุดที่มีนายธานินทร์ไกรวิเชียรเป็นนายกรัฐมนตรี โดยการนำของพลเอกฉลาดหิรัญศิริ แต่ปรากฏว่าไม่สำเร็จ พลตรีสนั่นซึ่งในขณะนั้นมียศเป็นพันโท ได้เข้าร่วมกับฝ่ายกบฏด้วย ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ร่วมกับผู้ก่อการคนอื่นๆที่เรือนจำลาดยาว ทำให้ได้พบและสนิทสนมกับพันเอกมนูญรูปขจร แต่ภายหลัง ทั้งหมดได้รับการนิรโทษกรรม ต่อมาพันโทสนั่นได้เข้าทำงานการเมือง และดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของไทย ต่อมาวันที่ สี่ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ได้รับโปรดเกล้าพระราชทานยศพลตรี ผู้คนทั่วไปจึงนิยมเรียกว่าเสนั่น เหตุการณ์คนไทยคงจำกันได้ดี กับกรณีกลุ่มงูเห่าและพรรคประชากรไทย เรื่องนี้เกิดขึ้นช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ขณะที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธ ถูกแรงกดดันให้ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เนื่องจากการลดค่าเงินบาท และได้ตัดสินใจลาออกเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สามวันต่อมา นายเสนาะเทียนทอง เลขาธิการพรรคความหวังใหม่ ได้จัดแถลงข่าวยืนยันการตั้งรัฐบาล โดยมีพลเอกชาติชายชุณหะวัณเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ในเวลาเดียวกันพลตรีสนั่นก็ได้เปิดแถลงข่าวเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลด้วย โดยมีเสียงสนับสนุนจากพรรคกิจสังคม ของนายมนตรีพงษ์พาณิชย์ ที่ย้ายฟากมาจากพรรคร่วมรัฐบาลเดิมอย่างกระทันหัน และมีตัวแปรสำคัญคือสสพรรคประชากรไทยจำนวน สิบสอง คน นำโดยนายวัฒนาอัศวเหม และนายฉลองเรี่ยวแรง ที่เข้าร่วมสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ ขณะที่หัวหน้าพรรคประชากรไทย คือนายสมัครสุนทรเวชไม่ทราบมาก่อน และยังสนับสนุนฝ่ายพลเอกชาติชาย ทำให้สถานการณ์พลิกกลับอย่างรวดเร็ว กลายเป็นเสียงฝ่ายพรรคประชาธิปัตย์มีมากกว่า และทำให้นายชวนหลีกภัย ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นสมัยที่สอง หลังเหตุการณ์ครั้งนี้ นายสมัครสุนทรเวชหัวหน้าพรรคประชากรไทย ได้กล่าวเปรียบเทียบว่า ตนเป็นเหมือนชาวนาในนิทานอีสปเรื่องชาวนากับงูเห่า ที่เก็บงูเห่ากำลังใกล้จะตายไว้ในอกเสื้อ แต่ต่อมางูเห่านั้นก็ฉกชาวนาตาย ซึ่งนายสมัครเปรียบเทียบกับแกนนำของสสทั้งสิบสองคน เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า แกนนำของสสทั้งสิบสองคน โดยเฉพาะสสกลุ่มปากน้ำของนายวัฒนาอัศวเหม ซึ่งเดิมสังกัดพรรคสามัคคีธรรม แต่ภายหลังเหตุการณ์พฤษภาทมิฬ ไม่มีพรรคใดรับเข้าสังกัด จนในที่สุดเข้ามาสังกัดพรรคประชากรไทย ที่นายสมัครเป็นหัวหน้าพรรค แต่สุดท้ายสสกลุ่มนี้กลับย้ายฝั่ง หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น สื่อมวลชนได้เรียกสสทั้งสิบสองคนนั้นว่า กลุ่มงูเห่ามาเป็นเวลานาน แต่อย่างไรก็ดี พลตรีสนั่นเคยถูกตัดสิทธิทางการเมืองมาแล้วถึงห้าปี โดยนายอดิศรเพียงเกตสสจังหวัดขอนแก่นพรรคความหวังใหม่ ได้เปิดเผยข้อมูลระหว่างอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลว่า พลตรีสนั่นแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเป็นเท็จ ต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช โดยระบุว่า มีการกู้ยืมเงินจำนวน สี่สิบห้า ล้านบาทจากบริษัทแห่งหนึ่ง ทั้งที่ไม่มีการกู้ยืมจริง ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเป็นเอกฉันท์ เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ว่า พลตรีสนั่นมีความผิดฐานจงใจแสดงบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาตรา สองร้อยเก้าสิบห้า ถูกตัดสิทธิทางการเมืองเป็นเวลา ห้า ปี จากการถูกดำเนินคดีทางการเมืองดังกล่าว ทำให้พลตรีสนั่น ต้องลาออกจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ ที่ดำรงตำแหน่งมายาวนานถึง สิบสาม ปี หลังการถูกตัดสิทธิทางการเมือง พลตรีสนั่นได้ก่อตั้งพรรคมหาชนขึ้นมา โดยมีดอกเตอร์อเนกเหล่าธรรมทัศน์เป็นหัวหน้าพรรคคนแรก ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง ในการเลือกตั้งทั่วไปปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และต่อมาพลตรีสนั่น ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อมา แต่หลังจากนั้น เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พลตรีสนั่นพร้อมด้วยนายศิริวัฒน์ขจรประสาทบุตรชัย และสมาชิกพรรคมหาชน เดินทางไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคชาติไทย โดยให้เหตุผลว่ากฎหมายพรรคการเมืองปัจจุบัน ไม่เอื้อต่อการดำเนินงานของพรรคการเมืองขนาดเล็ก ถือเป็นการสิ้นสุดการดำเนินงานของพรรคมหาชนไปโดยปริยาย ต่อมาพลตรีสนั่น ได้เข้าสู่วงการการเมืองอีกครั้ง โดยได้ร่วมรัฐบาลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี ในรัฐบาลนายสมัครสุนทรเวช รัฐบาลนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ และรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และจากเหตุการณ์ความขัดแย้งในประเทศไทย ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทำให้พลตรีสนั่นได้รับการเสนอชื่อ ให้เป็นนายกรัฐมนตรีแห่งชาติเพื่อสร้างความปรองดองกับทุกฝ่าย เนื่องจากพลตรีสนั่นเป็นคนที่มีความสนิทใกล้ชิดเคยทำงานร่วมกับกลุ่มการเมืองทั้งมีสีและไม่มีสี จนได้รับฉายาว่ามือประสานสิบทิศ วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผู้สื่อข่าวสายทำเนียบรัฐบาลได้มีการตั้งฉายาให้กับนักการเมือง ซึ่งถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติสืบเนื่องกันมา เพื่อสะท้อนความคิดเห็นของสื่อมวลชน ต่อการทำงานของรัฐบาล โดยพลตรีสนั่นขจรประสาทรองนายกรัฐมนตรีด้านสังคม ได้รับฉายาว่าลิ้นชลวัน เพราะผลงานในตำแหน่งรองนายกไม่เป็นที่ประจักษ์และเป็นรูปธรรม แต่บทบาทที่ชัดเจน คือการเดินสายเจรจาสร้างความปรองดอง กับทุกพรรคการเมือง และกลุ่มผลประโยชน์ทางการเมืองทุกสีแต่ก็ไม่เป็นผล เปรียบเหมือนการใช้ลิ้นจระเข้ที่ไม่มีต่อมรับรสกินอะไรก็ไม่รู้รสชาติ พลตรีสนั่นขจรประสาท ยังได้รับฉายาจากสถานีประชาชน เป็นสิงห์วายส่งไม้ต่อ เนื่องจากช่วงหลังๆเสนัน มีแนวคิดที่จะสละเก้าอี้ โดยผลักดันลูกชายขึ้นมาแทนที่ วันที่ สิบสอง มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พลตรีสนั่นในฐานะประธานที่ปรึกษาพรรคชาติไทยพัฒนา ได้ประกาศยุติบทบาททางการเมือง โดยขอยุติการทำหน้าที่ในฐานะสส การตัดสินใจยุติบทบาทที่โลดแล่นอยู่บนถนนสายนี้มานานกว่า สามสิบ ปีลง นอกเหนือจากเรื่องอายุที่มากขึ้น ความขัดแย้งกันในพรรคชาติไทยพัฒนาที่สังกัดอยู่ หรือการเมืองสำหรับตัวเสนั่นเอง อาจเดินมาถึงจุดสูงสุดในชีวิตแล้ว หรืออาจจะรู้สึกเบื่อกับการเมืองในปัจจุบันที่มีแต่การแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ไม่เหมือนการเมืองเมื่อ สามสิบ ปีก่อนที่เสนั่นเคยสัมผัสมา คอการเมืองหลายคนคงยังจำภาพติดตาที่พลตรีสนั่นสวมใส่ชุดสีชมพูทั้งชุด ไม่เว้นแม้แต่รองเท้า ในฐานะประธานที่ปรึกษาพรรคชาติไทยพัฒนา ออกเดินหาเสียงเลือกตั้งให้กับลูกพรรค ทั้งยังสร้างสีสันด้วยการปั่นจักรยานหมู่ เพื่อหาเสียงในการเลือกตั้งโค้งสุดท้าย แต่อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นพญาชาละวันหรือมังกร ก็หนีปัญหาเรื่องสุขภาพไปไม่พ้น เมื่อกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พลตรีสนั่นได้ล้มป่วยด้วยโรคถุงลมโป่งพอง และเกิดอาการหัวใจวายกระทันหัน จนครอบครัวต้องนำส่งโรงพยาบาลนนทเวช แพทย์ต้องปั๊มหัวใจให้ฟื้นชีพ แต่อาการไม่ดีขึ้น จึงย้ายไปโรงพยาบาลศิริราช รักษาอยู่ระยะหนึ่งก็ถึงแก่อนิจกรรมอย่างสงบ เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในหนังสืออนุสรณ์งานพระราชพิธีเพลิงศพพลตรีสนั่นจำนวน สี่ร้อยสามสิบเจ็ด หน้า ที่ได้จัดทำเพื่อเผยแพร่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นับว่าเป็นบันทึกประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของการเมืองไทย เพราะได้รวมเอาคำไว้อาลัยของผู้ทรงคุณวุฒิในแวดวงทางการเมือง การทหาร และภาคเอกชน ที่มีต่อพลตรีสนั่นเอาไว้เกือบ หนึ่งร้อย คน หนึ่งในนั้นคือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ซึ่งใช้เวลาเขียนเพียงไม่ถึงชั่วโมง หลังจากได้รับการประสานงานจากครอบครัวขจรประศาสน์ โดยมีใจความว่า เรารู้จักกันมานาน เคยรับราชการในหน่วยเดียวกัน สนั่นเป็นทหารที่ดี เป็นนักการเมืองที่เก่ง สิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจเขาเสมอ คือไม่ลืมบุญคุณของผู้หยิบยื่นให้ นับตั้งแต่เพื่อน ผู้บังคับ จนกระทั่งชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของเขา ขอให้เขาได้ขึ้นสวรรค์ ถือเป็นการปิดตำนาน เส้นทางชีวิตพลตรีสนั่นขจรประศาสน์ เจ้าของฉายาพญาชาละวันแห่งเมืองพิจิตรโดยสมบูรณ์ พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไป สำหรับวันนี้ ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ